ค่ะสวัสดี สำหรับ คลิปนี้เด้อค่ะก็ขอสวัสดี พี่ๆน้องๆเด้อค่ะ ไทบ้านเรานี่ล่ะค่ะเขตอำเภอศรีบุญเรืองเด้อจ้า คลิปนี้ก็จะเป็นการ บอกเล่าเกี่ยวกับ บ่อดินปัจจุบันนี้เด้อจ้า ทางอำเภอศรีบุญเรืองเรานี่เด้อค่ะ ก็คือ อีกในอนาคตค่ะทุกคน <laughs> สาวนุ้ยอยากจะฝากไปถึง ไทบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้าที่เบิ่งคลิปของสาวนุ้ยเนาะอยากจะบอกทุกคนว่า อีกในอนาคตเด้อจ้า บ่อดิน ในเขตอำเภอศรีบุญเรืองเรานี่ล่ะค่ะอาจสิไกลกว่าเก่า อาจสิได้แบบ ปรับขึ้นราคาหรืออิหยังในอนาคตเราก็บ่แน่ใจล่ะค่ะเพราะว่า บ่อดินมันเริ่มสิหายากแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ ปัจจุบันนี้เนาะ ก็คือ จะมีการเฮ็ดถนนเกิดขึ้นแม่นบ่ค่ะทุกคนก็รู้ดีเนาะค่ะในเขตอำเภอศรีบุญเรืองก็คืออีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดถนน จาก ศรีบุญเรืองเรานี่ไปหนองบัวเนาะค่ะ เส้นหนองบัวลำภูมาศรีบุญเรืองบ้านเรานี่ล่ะจ้าก็คือเพิ่นสิเฮ็ดถนนแล้วก็อาจสิมีการถมถนนถมทางอาจสิ ทางทีมงานทีมรถที่เพิ่นเฮ็ดถนนน่ะเพิ่นก็อาจสิไป ล่าหาบ่อดินเนาะจ้า <laughs> มันก็อาจสิกระทบตรงนี้ที่บ้านเราในอนาคตน่ะอาจสิ มีบ่อดินหายากเด้อจ้า ก็อาจสิหาบ่อดินยากขึ้นแล้วราคาอาจสิ แพงขึ้นล่ะไปค่ะทุกคนในอนาคตเนาะ ทางทีมงานก็เลยอยากจะบอกทุกคนเนาะค่ะคันผู้ใด อยาก ถมที่ในตอนนี้เนาะค่ะซึ่งราคามันก็ อยู่ เราถมในเขตอำเภอศรีบุญเรืองนี่ก็ประมาณ280บ่เกินนี้เนาะค่ะราคากันเองก็250ราคาหาเทียบบ่อดินหายากแน่ก็280แต่ในอนาคตเราก็บ่รู้แม่นบ่จ้าว่าในอนาคตมันสิบ่อดินไปไกลกว่านี้ราคาอาจสิปรับขึ้นค่ะก็เลยอยากสิฝากทุกคนว่า คันเรามีโอกาสมีทรัพย์ในการสิถมที่ในช่วงเวลานี้เนาะค่ะก็อยากให้ทุกคน รีบเร่งในการถมที่ไว้เด้อค่ะ <laughs> ทุกคนหรือ จั่งใดก็ ฟ้าวถมฟ้าวเคลียร์ไว้ซะเนาะจ้ะ ในอนาคต ต่อไปเราก็บ่รู้เนาะ ค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องบ้านเราหรือว่านายทุนต่างๆที่อยากถมที่ค่ะก็สามารถติดต่อทีมงานพระคุณพ่อแม่ได้เด้อจ้าเบอร์โทรก็086-2200147ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในบ่อดินอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อที่2แล้วค่ะซึ่งอยู่ในเขตบ้านหนองทุ่มมนทางไปบ้านโคกน้ำเกลี้ยงนี่ล่ะจ้าสำหรับ ท่านใดที่สนใจเนาะในเขตอำเภอศรีบุญเรืองค่ะ ตอนนี้เรามีบ่อดินที่เหลืออยู่ตอนนี้จ้าถ้าสนใจก็ฟ้าวติดต่อมาเลยค่ะทีมงานบ่คุณพ่อแม่จ้าเบอร์โทรก็ที่สาวน้อยให้ไปนั่นละ 086-2200147 บ่อนี้เป็นบ่อที่2แล้วถ้าเทียบเบิดบ่อนี้ก็บ่รู้ว่า สิมีบ่อที่ใกล้บ่หั้นนะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มี อีกทีมงานหนึ่งเนาะซึ่งเป็นทีมงานใหญ่คือกันแต่ว่าเป็นทีมงานใหญ่เลยแหละในอำเภอศรีบุญเรืองเราก็คือทีมงาน King Win Top เนาะจ้าเพิ่นก็ ทางทีมงานเพิ่นก็ได้เอาดินตรงนี้ไปถมที่เพิ่นคือกันค่ะ อยู่ น่าจะ เยื้องๆกับที่ เยื้องๆกับสวนน้ำรีสอร์ทนะคะเยื้องๆมาเนาะ ก็ถมที่ไว้นะคะถ้าไทบ้านเราหรือว่านายทุนต่างๆ หรือไทบ้านธรรมดาเรานี่แหละค่ะที่ต้องการอยากถมที่เนาะก็รีบเร่งถมเลยจ้า <laughs> สามบ่อดินเรายังมีอยู่เนาะจ้าเดี๋ยวนี้ สามบ่อดินบ้านเรายังหาง่ายอยู่อะนะ อีกจักหน่อยเขาเจ้าสิเฮ็ดถนนก็ ย้านแบบว่าบ่มีบ่อดินที่ ใกล้หรือว่า ได้ราคาที่เป็นกันเองอะนะค่ะ <laughs> ก็ขอฝากทุกคนไปณที่นี้เด้อจ้าจั่งใดก็ติดต่อมาเด้อถ้าผู้ใดสนใจเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สาวนุ้ยก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ขอบคุณมากๆจ้า โน่ FC 9J ว้า เครื่อง145นะคะ คันนี้ ใครครับ น้องก๊อตน้องก๊อต ทีมงานเราก็เลิกงาน6 โมงค่ะ